สวัสดีครับพบกันวันนี้ครับผมก็เปิดดูคลิปเลยนะ ต้องขอขอบพระคุณคุณบีด้วยนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นอาชีพข้าราชการครูนะครับผม ซึ่งได้จบเป็นรีโวสี่ประตูตัวเตี้ยครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะ ซึ่งคุณลูกค้านั้นยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงมาก่อนเลยนะครับ จบเป็นเงินผ่อนครับ ใช้เงินดาวน์สองแสนบาทคุณลูกค้าตั้งใจดาวน์เอง แล้วที่สำคัญครับ อาชีพข้าราชการครูในวันนี้ครับ รับดอกเบี้ยไปสองบาทนิดๆเท่านั้นเอง นี่ผ่อนอยู่ หกพัน ครับ ตลอดสัญญาเพียงแค่ หกสิบ งวดเท่านั้นเอง นี่ลองมาดูกันครับ โอเคพวกสติกเกอร์อะไรนี่คือของศูนย์ป้ายแดง ทุกอย่างครบนะครับ โตโยต้ามหานครนะครับ นี่คันนี้ก็มีการขัดสีเคลือบเงาให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ จัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วชุดหนึ่งครับผม ยางใหม่ปียี่สิบห้านะครับ แล้วก็ลูกกระบะเคลือบน้ำยาให้แล้วเป็นอย่างดีครับ นี่เงาเงาช่ำๆเลย หวังว่าคุณลูกค้าได้เห็นรถแล้ว รับรองได้ว่าต้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ชำระทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเหมือนกัน และนี่ครับเป็นการขัดล้างทำสปาภายในให้อีกหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะดูบอกไม่แรง
อ่ะได้ครับผม
ก็ให้เลย
เดี๋ยวขออนุญาต ด้านนี้สักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะได้เป็น นี่ครับ อันนี้ที่เหล็กควงยางอะไรนะ อันนี้ให้ให้เพิ่มเติมเลย แล้วก็บล็อกแม่แรงครับ ก็คือเบิกของใหม่จากทาง KR Smart Car ให้เลยนะครับอ่าส่วนด้านนี้ก็จะเก็บของวางของอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเก๊ะโล่งๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูด้านหน้านะครับ นี่ครับผมสำหรับด้านหน้าครับก็เลขไมล์คันนี้ เก้าพันแปดร้อย โลอันนี้ก็คุณลูกค้าเห็นแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไงครับ
คะเคยเห็นตัวจริงยังคะ
ลูกค้าไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลย เห็นแค่ในคลิปอย่างเดียวนะครับผมขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง ก็จะมีเป็นเอกสารนะครับต่างๆนะครับผมก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องที่สุดแล้วนะครับผมส่วนน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายยังไม่ถึงระยะนะ อันนี้เราก็แจ้ง list รายการไปชัดเจน และขาดไม่ได้ครับ เรามีใบ cer นี่ตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมจาก Google Inspection นะครับเนี่ยพวกจออะไรก็คือใช้งานได้ตามปกติครับ รองรับ Android Auto แล้ว Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะก็จะมีเป็นเก๊ะด้านบนครับ เก๊ะด้านล่างนี่สมุดคู่มือนะครับผมอยู่ในนี้นะ
มีน็อตด้วยมีน็อตแจ้งแจ้งกันมาด้วย
อ๋อ แล้วก็นี้นิดนึงครับ อันนี้คือจะเป็นเป็นบล็อกถอดล้อนะครับสำหรับน็อตชุดที่ว่าผมใส่ให้ก็เหมือนแบบเป็นน็อตกันขโมยได้ด้วยนะครับผม อ่า นี่มีให้เรียบร้อยนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านเบาะเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมก็ทำสปาให้เป็นอย่างดีครับ รุ่นนี้รุ่นปีใหม่ก็จะได้ Eco Mode Power Mode ด้วยนะ โอเค อ่ะแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับนี่ เป็นไงครับ ลงน้ำยาเคลือบเงาฉ่ำๆนะครับผม นี่เป็นไงครับเดิมสนิททุกจุดนะครับรับประกันหลังการขายคือเรามีให้นะเดี๋ยวออกใบรับประกันให้นะครับผมตอนที่รถสไลด์มารับนะครับ นี่ ทุกจุดทุกซอกทุกมุมดูได้ทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน นี่เดิมแน่นอนครับ ปลายทางได้รับรถปุ๊บนี่รับรองว่าโดนใจแน่นอนนะครับผม นี่แผ่นกันความร้อนครับอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน นี่อ่ะด้านนี้ครับสักหน่อยนึง นี่ทางเครื่องครับใสๆแบบนี้นะครับผม
คือค่าจัดส่งไม่เสียนะน้องฟุ๊ก
ใช่ครับคือลูกค้าเนี่ยชำระแค่เงินดาวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คุณลูกค้าชำระเงินดาวแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เรา ก็จะทำการจัดส่งให้ฟรีนะครับโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย
คือซื้อรถมือสองที่เราคุ้มคือลูกค้าตั้งใจดาวแค่สองแสน
ใช่ครับ
ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบไม่เสียเลยนะ
ไม่ต้องเสียเลยคือจ่ายแค่สองแสนเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่ารถสไลด์ที่ดำเนินการไปส่งให้ก็ฟรีนะครับ
ทำไมถึงถึงจ่ายแค่สองแสน
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่าลูกค้าดาวเองนะครับลูกค้าดาวเองสองแสนนะ
คือเขาตั้งตั้งงบว่าจะดาวเท่านี้แล้วผ่อนแค่หกสิบงวด
แล้ว ใช่ครับ
หกหกหกพัน
ใช่ อ่า เราก็เลยจัดการดอกเบี้ยสุดพิเศษให้นี่
ยังเท่าไหร่
ยางใหม่ปียี่สิบห้านะครับผมแม็กเขาใหม่นะครับนี่ก็คือเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
อันนี้คือขัดอีกแล้ว
ใช่ครับเรียกเงาสะท้อนเลยนะ เงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับ นี่กระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวมุมกระจกแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวกุญแจไปทำให้
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิด กุญแจไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวไปทำกุญแจเพิ่มให้นะก็คือจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแบบสุดๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคุณลูกค้านะครับรอรับได้เลยนะครับผมปลายทางขอนแก่นครับตอนนี้ก็กำลังรอรถสไลด์มารับอยู่ครับผมก็ฝากกันไปด้วยครับไม่ว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจรถ สวยๆที่มีบริการที่ดีอย่างนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับหรือแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เค อาร์ วาย ศูนย์ศูนย์เก้า ได้เลยครับผมสวัสดีครับ
ลืมบอกว่า